วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมวยน็อกกันถึงสี่คู่นะครับคู่แรกครับก็เป็น ทางด้าน เพชรดีลานะครับชนะน็อกคู่ที่สองเป็นทางด้านเวนอมชนะน็อกคู่ที่สามเป็นลุ่งแสงตะวันชนะน็อกและคู่ที่สี่นะครับเป็นทางด้าน สิงห์ดำนะครับชนะน็อกนะครับ ว่ากันในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับอิคคิวซังสอสละชีพครับคู่นี้เคยชกกันมานะครับชนะกันแบบเบียดๆนะครับชนิดชูใครก็ได้นะครับวันนั้นครับเป็นทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเอาชนะคะแนนมาแบบคู่ขี้สูสีเลยครับสำหรับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับเด่นสยามครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยเข่าครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายแล้วก็ไล่คุกวงในครับเป็นมวยจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ครับ เด่นสยามเดี่ยวธนวัฒน์ครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมครับเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่คุกวงในครับถ้าจะดูตัวอย่างในสัปดาห์นี้ก็เป็นทรงมวยคล้ายๆกับทางด้านลุ่งแสงตะวันสอพาราชครับมีลูกเตะซ้ายเปิดเกมแล้วก็มีลูกมีลูกซ้ายเตะซ้ายเปิดเกมครับแล้วก็มีลูกไล่คุกวงในครับอาวุธนี่ถือว่า ออกได้ค่อนข้างชัดเจนและก็หนักแน่นนะครับเหลี่ยมตัวและก็ความแข็งแกร่งวันนี้ดูว่า ใกล้เคียงกับคู่ชกนะครับคู่ชกก็เป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกัน ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์น้อย เดชเพชรสีทอง แพ้คะแนนทางด้านทันเทพต่อรามอินทรา ล่าสุดมาชนะคะแนนทางด้าน อิคคิวซังซอสละชีพมาล่าสุดที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับในช่วงที่สองมาล่าสุด ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นคู่ปรับเก่าอย่างด้านอิคคิวซังสอสละชีพ อิคคิวซังสอสละชีพครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าอิคคิวซังก็ต้องเป็นมวยฝีมือครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร อายุสิบเจ็ดปีเป็นมวยจากอำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีซึ่งก็เป็นมวยในทีมงานในเครือข่ายของ อ่าค่ายมวยลูกพระบาทหรือว่าค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับซึ่งนะครับบรรยากาศหน้าเสือในช่องเจ็ดนี่ถือว่าดีกว่าเลยครับทีมงานของ ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน อิคคิวซังครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือครับตามชื่อตามสไตล์ครับ เป็นมวยเพศเชิงดีฝีมือสวยครับอาศัยจังหวะสองจังหวะสามเตะขวาต่อยขวาตั้งรับครับจับทางเตะขวาต่อยขวาอาวุธนี่ถือว่าออกได้หนักแน่นครับลูกวงในก็มีลูกไล่แขนแทงสู้ครับความแข็งแรงดูว่าได้เหลื่อมกว่านิดหน่อยนะครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนนั่นก้องวิชาวอเทคโนหลวงปู่สวง ชนะคะแนนนั่นคิวโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ล่าสุดมาแพ้คะแนนนั่น เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์มาล่าสุดครับที่ศึกมวยไทยพันธมิตรในช่วงที่สอง สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับอีคิวซังสอสละชีพเด่นสยามครับก็เป็นมวยอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรครับคู่นี้ครับชกกันในไฟท์ที่แล้วนี่ถือว่ารูปร่างปาดหัวตัวเท่านะครับรูปร่างไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับวันนั้นนะครับดูว่าเด่นสยามนะครับอาวุธหลากหลายกว่าวันนั้นทำให้ชนะคะแนนไปครับเด่นสยามครับก็เป็นมวยซ้ายเปิดเกมครับคล้ายๆกับลุงแสงตะวันหรือว่าคล้ายๆกับทางด้านยิ้มสยามครับเตะซ้ายต่อยซ้ายและก็ไล่คุกวงในครับถือว่าอาวุธนี่ออกได้ต่อเนื่องครับลูกเตะซ้ายนี่นะครับออกได้ค่อนข้างแม่น ส่วนอิคคิวซังครับก็เป็นมวยขวาครับประเภทตั้งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงมีความแข็งแรงในการออกอาวุธครับลูกวงในก็มีลูกไล่แขนสู้บ้างครับแต่ว่าวงในดูว่าจะเสียเปรียบคู่ชกนะครับแต่บรรยากาศหน้าเสือวันนี้ดูว่าทางด้านอิคคิวซังน่าจะดีกว่านะครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วส่วนตัวออกรองไปที่ทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับดูว่าลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายฝีมือวันนี้ดูว่านะครับจะสามารถนำใช้ได้นะครับลูกเตะซ้ายแล้วก็ลูกไล่คุกวงในนี่ดูว่าลูกเปิดเกมในสยามจะดีกว่าครับเตะซ้ายน่าจะผ่านตลอดนะครับไฟนี้คู่นี้ครับออกรองมาที่เด่นสยามครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ชื่นชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับสำหรับคู่แรก